สวัสดีค่ะน้องเกรซ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกาย
สวัสดีค่ะ
น้องเกรซคิดว่าน้องเกรซรู้จักหม่าม้าดีแค่ไหนคะ
ก็รู้จักดีนะเพราะว่าครอบครัวเดียวกัน
กายคิดว่ากายสนิทกับหม่าม้าไหมครับ
สนิทครับ
คิดว่าน้องกายรู้เรื่องหม่าม้าทุกเรื่องไหมครับ งั้นป๊าป๊าจะลองถามดูนะครับ หม่าม้าชอบสีอะไรคะ
มาม่าชอบสีฟ้า ฟ้า
หม่าม้าชอบกินอะไร
กิน ไม่รู้มาม่าชอบกินของที่ไม่อ้วนอ่ะ
โอ้ที่ไม่อ้วนเหรอคะเช่นอะไรคะ
น้ำผลไม้แบบ ทำปั่นสดๆไม่ก็ เหมือนน้ำส้มคั้นสดๆเลย
แล้วหม่าม้ามีชอบของอ้วนๆบ้างไหมคะ
มันอ้วนเหรอ มาม่าชอบกินเค้ก
หม่าม้าชอบทำอะไรคะ
ชอบ เย็บผ้า
หม่าม้าเกิดวันที่เท่าไหร่
มาม่าเกิดวันที่ 5 กรกฎาคม พ.ศ. 2560
เพิ่งเกิดเหรอคะ2560เนี่ยไม่กี่วันเอง แล้วน้องเกรซอยู่กับหม่าม้าบ่อยแค่ไหนคะ
กลางคืนหมาม่าก็ไปกล่อมนอนด้วยบางวันก็เป็นป๊าป๊าแต่ว่า หนูก็ จุ๊บหมาม่าทุกคืนนะ
น้องกายอยู่กับหม่าม้าทุกวันไหมคะ
ทุกวัน
หม่าม้าทำอะไรให้กายบ้าง
หมาม่าทำ ข้าว <laughs> ทำข้าวให้กิน หมาม่า ซักผ้าให้หนูแล้วก็ ทำเกือบทุกอย่างให้หนูเลยอ่ะ
แล้วสิ่งที่ หนูชอบที่สุดที่หม่าม้าทำให้คืออะไรคะ
ชอบกอดหมาม่าแต่ว่า ชอบกอดหมาม่าแต่ว่าหมาม่าชอบไม่ชอบให้หนูกอด หมาม่ารำคาญ
<laughs> น้องกายชอบให้หม่าม้าทำอะไรให้ครับ
หมาม่า ชอบให้หมาม่า ทำข้าวให้กินค่ะ
หม่าม้าทำกับข้าวอร่อยไหม
อร่อย
แล้วหนูรักหม่าม้าไหม
รัก
กลางคืนเนี่ย ก่อนนอนนี่หนูชอบอะไรบ้างคะ
หนูชอบจุ๊บป๊ามาก่อนนอนแล้วก็กอดด้วย
แล้วน้องเกรซรักหม่าม้าไหมคะ
รัก
รักแค่ไหนอ่ะ
รักสุดๆไปเลย
ถ้าเหลือเวลาอีกแค่วันเดียวพรุ่งนี้จะทำอะไรกัน กับหม่าม้า
อยากพามาม่าไปเที่ยว
ไปเที่ยวที่ไหนอ่ะ
ที่ สวนสัตว์กาญจนบุรี
อะไรนะ
กาญจนบุรี
ทำไมต้องไปกาญจนบุรีด้วยอ่ะ
<laughs> ก็มันมีสวนสัตว์
สรุปพาใครเที่ยวแน่เนี่ย
หมามา
ถ้าสมมุติว่าเหลืออีกแค่วันเดียวที่หม่าม้ามีชีวิตอยู่ จะอยู่ได้กันแค่อีกวันเดียวน้องเกรซอยากจะทำอะไรกับหม่าม้าหรือพาหม่าม้าไปไหนหรือทำอะไรด้วยกัน
อันนี้หนูไม่รู้อ่ะ น่าจะต้องพาไปเที่ยวให้เยอะๆเลยทำสิ่งที่มาม่าอยากจะทำ
พาหม่าม้าไปเที่ยวไหน ตกลงไปไหนคะ
จะไปไหน ก็ให้มาม่าเขาเรียกไง
วันแม่ก็จะมาถึงแล้ว รู้สึกอย่างไรว่าเดี๋ยวนี้เป็นทั้งฐานะทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกในเวลาเดียวกัน
เอาจริงๆคือตอนเด็กๆก็ไม่เข้าใจหรอกนะว่าทำไมแม่ต้องดุ ต้องว่าต้องคอยห้ามนู่นห้ามนี่แต่อยู่ตลอดเวลาแต่ตอนเนี้ย เรามีลูกของเราแล้วเรารู้แล้วเลยว่าสิ่งที่แม่ดุที่แม่ว่าที่แม่ห้ามที่แม่สั่งสอนบางครั้งคือเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเกินไปไหมแต่จริงๆคือมันคือความรักความห่วงใยที่แม่เรามีให้กับเราตลอดตอนนี้รู้สึกเลยว่าพอมีลูกแล้วเนี่ยเรายิ่งรักแม่มากกว่าเดิมเลยอะ
พูดถึง ชีวิตก่อนที่จะเป็นคุณแม่หน่อย
ก่อนที่จะเป็นคุณแม่ใช่ไหมสมัยนั้นคือทำงานหาเงินได้เท่าไหร่เราก็รู้สึกว่าเราไม่ต้องโฟกัสกับอะไรเราใช้ความสุขกับตัวเราได้เต็มที่เลิกงานแล้วก็ไปช้อปปิ้งโดยที่ไม่ต้องคิดว่าเอ้ยจะต้องเก็บเงินไว้เยอะๆทำไมก็มีเงินออมส่วนหนึ่งแหละแต่เราไม่ได้คิดว่าโอ้ยาวขนาดนั้นเราจะต้องมีเงินก้อนใหญ่เพื่อสำรองอะไรไว้เยอะแยะ แล้วก็สมัยคบกับพ่ออินอย่างเงี้ยเราดูหนังกันแบบทุกอาทิตย์เรียกว่าหนังชนโรงเข้าใหม่นี่ไปดูตลอดเลย หนังมีเข้าไม่ทันเราดูว่างั้นเถอะแต่พอมีลูกแล้วเนี่ยในช่วงปีแรกๆยิ่งแบบน้องเกรซน้องกายตัวเบบี2ปีแรกนี่คือเราแบบตัดขาดกับโรงหนังไปเลยเพิ่งจะมีหลังๆเนี่ยแต่ก็2ปีครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะส่วนศุกร์เย็นเงี้ยเราก็จะมีไปสังสรรค์ปาร์ตี้กับเพื่อนๆกลับดึกตื่นสายในวันหยุดก็ไม่ต้องแคร์อะไรแต่พอมีลูกแล้วมันไม่ได้มันเหมือนต้อง โฟกัสไปกับลูกแล้วก็ลูกนะไม่มีวันหยุดและอาชีพแม่ก็ไม่มีวันหยุดเหมือนกัน
ชีวิตเปลี่ยนแปลงยังไงเมื่อได้มาเป็นสู่คุณแม่เนี่ย
เปลี่ยนแบบ คนละเรื่องคนละราวเลยเมื่อก่อนเราใช้ชีวิตเราเราก็มีความสุขไปวันๆเรียกว่าไปวันๆดีกว่ามีเงินก็เก็บเท่าที่เก็บแต่ตอนนี้คือรู้สึกว่าพอมีลูกขึ้นมาเนี่ย เฮ้ยเราใช้แบบเดิมไม่ได้แล้วเราต้องคิดถึงอนาคตว่าลูกเราจะอยู่ยังไงจะเรียนยังไงได้รับการศึกษาที่ดียังไงมันไม่ใช่แค่แบบ แค่มองแค่ตัวเรารอบนี้แล้วเราต้องมองแบบไปไกลกว่าที่ลูกเราเป็นอีกมันทั้งหมดเลยทั้งเป้าหมายทั้งความฝันคือเปลี่ยนจากตัวเราเองนะมันไปอยู่ที่ลูกทั้งหมดเลยอะชีวิตนี้คือไม่ต้องอะไรอีกแล้ว แค่ลูกเท่านั้นการจะพัฒนาคนให้แบบประสบความสำเร็จให้มีชีวิตที่ดีนั้นนะเราต้องจ่ายนะจ่ายทั้งเงินทั้งเวลาแล้วก็ทั้งชีวิตด้วย ตอนน้องเกรซเล็กๆนะต้องยอมรับเลยว่าเหนื่อยมากยิ่งมีน้องกายตามมาอีกคนนะเป็นอะไรที่เหนื่อยทวีคูณเลยมันไม่ใช่คูณ2นะแต่มันยกกำลัง2เลยน้องเกรซในขณะที่ต้องการความรักความดูแลการดูแลเอาใจใส่แต่น้องกายต้องการประคบประหงม เราต้องแบบแยกร่างให้ดูแลทั้งสองส่วนให้มัน balance ให้มันเท่าๆกันไม่ว่าจะกินจะนอนจะเข้าห้องน้ำคือมันอยู่ในวังวนที่เด็กๆห้อมล้อมตลอดเวลาเราไม่สามารถแยกร่างแล้วมีชีวิตส่วนตัวได้เหมือนเดิมเลยเวลาเราไม่ชอบงานอะไรที่ทำเราแค่เดินไปลาออกมันสามารถทำได้เลยเรา ยกเลิกงานที่เราไม่ชอบได้เลยแต่คำว่าแม่เนี่ย มันลาออกไม่ได้แล้วชีวิตนี้
อยากให้พูดถึงน้องเกรซน้องกายนิดนึง
ในส่วนของ ยังไม่ทันเริ่มก็จะร้องไห้ละ จะบอกว่าภาพที่เห็นหลายๆภาพในคลิปนะคะมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตเรา หลายๆคนคงอาจจะตำหนิแม่แอนว่า รักลูกไม่เท่ากัน แต่อยากจะบอกว่า ชีวิตของแม่คนหนึ่งอะ ไม่มีคำว่าไม่เท่าเทียมกันหรอก แต่อยากจะให้อธิบายในมุมมองของเรานะคือน้องเกรซอะอายุ8 ขวบครึ่งแล้ว เขารู้จักรับผิดชอบรู้จักผิดถูกชั่วดีแล้ว การที่เราจะสอนลูกให้เป็นคนดีเราก็ต้องสอนให้เขารู้จักอยู่ในกฎระเบียบของบ้านกฎระเบียบของบ้านแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน ครอบครัวเราพื้นฐาน จะบอกว่ามีการทำโทษลูกก็ได้ แต่ไม่ถึงกับฟาดรุนแรงใช้คำหยาบคายแต่เราพยายามจะสอนเสมอๆให้ลูกเราเป็นคนดีรับผิดชอบในหน้าที่เพื่อจะอยู่ในสังคมได้ในอนาคตเพราะอีกหน่อยเชื่อว่าพ่ออินแม่แอนไม่ได้อยู่กับลูกไปตลอดหรอก อีกหน่อยพอเขามีชีวิตวัยรุ่นเขาก็จะอยากอยู่ของเขาเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราปลูกฝังเขาณตอนเนี้ย มันก็จะดีต่อเขาในภายภาคหน้า
คาดหวังอะไรกับลูกๆมั้ง
กับลูกๆไม่ได้คาดหวังอะไรเลยไม่ว่าเขาจะประสบความสำเร็จในชีวิตหรือไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต เราก็จะอยู่เป็นหลัก คอยปกป้อง ดูแลเขาให้ก้าวย่างอยู่ในสังคมได้ ถ้าเขาประสบความสำเร็จในชีวิตก็ดีไป เราไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้องกลับมาเลี้ยงดูเราในภายภาคหน้า ขอแค่ เอาตัวเองให้รอดก็พอ แต่ถ้าเมื่อไหร่ ที่ลูกล้มเหลว พ่อแม่คนนี้แหละ จะคอยประคองลูกเอง
รักลูกแค่ไหนคะ
ที่สุดในชีวิตอะ
มามา ขอก่อนนะมา
อันพระคุณแม่นับคณา
ไหน
เกินกว่า อยากหา ไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่ นี้ รวมแผ่นฟ้า มหา นาที พระคุณแม่นี้มากเสียยิ่งกว่า ยามแม่อุ้มท้องแสนทรมานเมื่อลูกเกิดมา แม่นั้นยินดี อย่าทิ้งให้แม่ได้แต่ง้อยเหงา มองหาลูกเต้าสักคนไม่มี อย่าคิดลืมแม่เมื่อแก่ชรา ท่านเลี้ยงเรามาช่วยชุบชีวิตเลือดในอกนั้น กลั่นจน ล้นปรี น้ำนมแม่นี้มีค่านับอนันต์ผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดนนับล้าน แต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียวผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดนนับล้าน แต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียว
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย